สวัสดีผู้ชมคะวันนี้นะคะ Mae Sri Rita ก็พามาชิมค่ะผู้ชมคะหลังจากเลิกงานนะคะ ก็เต่งดึงดึงนะคะ มาชิมวันนี้จะมาทานข้าวต้มรอบดึกค่ะผู้ชมคะมาดูกันว่าข้าวต้มรอบดึกที่วันนี้ที่ Mae Sri Rita ทานนะคะมีอะไรบ้างวันนี้มาบ้านพี่สาวนะคะเลิกงานก็เต่งดึงดึงบ้านพี่สาวนะคะ มาทานข้าวต้มรอบดึกนะคะ มาดูข้าวต้มของที่บ้านพี่สาวนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ เริ่มด้วยนี่นะคะ ข้าวต้มดอกอัญชันนะคะ โอ้โหนะคะ นอกจากว่าจะอิ่มอร่อยแล้วนะคะ ยังมีความหอมของดอกอัญชันนะคะ ไทยไทยมากเลยค่ะผู้ชมค่ะ และนี่นะคะที่เห็นนะคะ ผัดดอกไม้กวาดนะผู้ชมคะน่ารับประทานมากนะคะ ที่ฟลอริดานะคะ เรามีดอกไม้กวาดด้วยนะคะผู้ชม ได้ทานดอกไม้กวาดนะคะ แบบว่ากินเหมือนอยู่ที่บ้าน อันนี้เป็นอะไรคะ ไก่เชียงค่ะ ไก่เชียง แล้วก็ปลาอินทรีนะคะ
ปลาเลย
อันนี้ก็จะมีหน่อแล้วก็มีไข่เจียวคุณผู้ชมคะ โอ้โหแล้วบอกได้เลยว่า ข้าวต้มรอบดึกนี่นะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคุณผู้ชมคะร่อยนี่เห็นก็ร่อยแล้วค่ะผู้ชม แหม มาบ้านพี่สาวไม่ทักทายกันได้ยังไง แตงนะแดง
แต่ละ
สวัสดีค่ะ
ข้าวต้มรอบดึกค่ะ
ข้าวต้มรอบดึกนะคะ สุดยอดสุดยอดนะคะเราก็จะมาทานข้าวต้มรอบดึกกันนะคะ ทานเริ่มด้วยจากนี่นะคะ ข้าวดอกน้ำอัญชันนะคะ อือหือ
อุ้ย healthy สุขภาพสายตาดีค่ะ
สุขภาพมาก สายตาดี นอกจากได้ทานข้าวต้มแล้วนะ ยังได้ดื่มน้ำดอกอัญชันไปในตัวพร้อมกัน two in one ค่ะ อือหือ ดื่มน้ำดอกอัญชันนะคะกินกับข้าวต้มดอกอัญชันนะคะ อือหือ ร่อยจากหูนี่ร่อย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 อย่างแรงร่อยอย่างแรง ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทานเอ่อมีไก่เชียงค่ะ ไก่เชียงนะคะ นี่เป็นไก่เชียงนะคะ มีขายนะคะที่ เอ็ม ดี Market นะคะ หรือร้านลาวไปหาไก่เชียงเอานะคะผู้ชมคะ ร่อยอย่างนี้ ร่อยอย่างแรงนะอือฮึอือหือ ทาน
Happy Midnight Day
อือหือ ครับเอ๊ะไม่นะเลยอันนี้ก็จะเป็นผัดดอกไม้กวาดนะผู้ชมคะอือหือ
Supper supper
อือหือ
ยังไม่โตรุ่งแค่ supper เฉย
แค่ supper เฉยๆอือหือ อือหือ บอกว่าอยู่ที่นี่นะคะ ก็ได้ทานเอ่อดอกไม้กวาดนะผู้ชม
ๆอืม
อือหือ ที่ฟลอริดานะคะ ผักสมบูรณ์มากค่ะผู้ชม
มีกินทุกอย่าง
กินทุกอย่างนะคะจะอดไม่ไม่ขาดนะคะ อือหือ
Confirm ค่ะ confirm
อือหือ
นะคะ
อือหือ
แม่สีใส่ไม่เค็มมาก
อือหือ
สูตรแม่
อันนี้นะคะ
เกี่ยวข้าวร้อนนะ
นี่นะคะ ไข่เจียวแม่ศรีนะคะ อือหือ แล้วก็ปลานะคะ สุดยอดมากค่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ศรีกับพี่สาวนะคะ ขอทานข้าวต้ม รอบดึกกันก่อนนะคุณผู้ชมคะ แล้วมาดูกันนะคะ คราวหน้านะคะ ว่า Mae Sri Rita จะพาไปชิมที่ไหนอีกนะคะ
ตัวแตกรอบดึก
ตัวแตกรอบดึก ร่อยนี้ร่อยนี้ร่อยร่อยตัวแตกรอบดึกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อือหือ คอนเซ็ปต์ของแม่ศรีนะคะ อ้วนไม่กลัวกลัวไม่ได้แดก <laughs> เอาเป็นว่าเราพบกันคราวหน้านะคุณผู้ชมคะมาดูว่าแม่ศรีจะพาไปทานที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ Good night นะจ๊ะ